ในที่สุด อาหารเช้า
ครับ
ก็จะมีอะไรอีกคะ มีแซนด์วิชแล้วก็
อืมเป็นข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต
ใช่
ซ้อมแต่ละวันนี้ใช้เวลา นานเท่าไหร่คะ
ถ้าซ้อมแบบว่าแต่ละ ช่วงเวลาก็ประมาณไม่เกิน ไม่เกินสองชั่วโมงครับพี่
ไม่เกินสองชั่วโมง
ใช่ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะกลับมากี่โมงเท่านั้นเองว่าหลังจากนั้นเราอาจจะเติมอะไรต่อของเรา
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยทำอะไรของเราต่ออะไรอย่างเงี้ย
กล้ามเนื้อความฟิตอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วซ้อมที่นี่แตกต่างกับบ้านเรายังไงบ้าง กับตอนอยู่เมืองทอง
ผมว่าก็ไม่แตกความจริงแล้วแบบฝึกก็คงจะไม่แตกต่างกัน
ค่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่า มันอาจจะต่างกันในเรื่องของพวก พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาอืมเขาจะแบบว่าสู้กันเลยอ่ะเขาจะจริงจังมาก
คือสุดๆแล้วเนาะ
เขาจะไม่ค่อยยอมกันใช่เขาจะไม่ยอมกัน
ในช่วงการซ้อมก็คือจริงจังทุกสังเวียน
ใช่ค่อนข้างจริงจัง
อืม อ่ะ มาอีกหนึ่งเมนู กับนม ดูแล้วเป็นอาหารที่ให้พลังงานทุกจานนะ ต้องใช้แรงเยอะ ใช้แรงแบบเยอะเยอะมากไหมต่อวัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมาก ก็แล้วแต่ว่าซ้อมอะไรอะครับ
ค่ะ
วันไหนซ้อมอะไรก็แล้วแต่วัน
ดูอาหาร ฝีมือ น้องตองกวินนะ นี่ แซนด์วิช ไข่ต้ม แซนด์วิชหน้ามะเขือเทศกับหอมใหญ่ อ่ะ จัดกล้วยไปด้วย
อืม
หนักๆไปเลย เนี่ย วิถียุโรปก็ต้องอย่างนี้แหละ
ใช่ พอเลย
เรียบร้อย
ครับ
ฝีมือ กวิน
กินได้
นี่ แล้วก็เปิดให้เห็นที่พักของน้องตองนะคะ
อืม
นี่ วิวดีมาก พี่ถามหน่อย ไม่ติดผ้าม่านเหรอ
ยังไม่มี
ยังใช่ไหม
ใช่ครับยังไม่ได้ปิด
เห็นวิวกันทั้งวันแหละ อย่างเงี้ยนะ
ใครอยากเห็นก็เห็นเอาเข้ามาเห็น
เออ มองมามองมา
<laughs> วันนี้คืนดีลืมตัวอย่างเงี้ย
เออ ลืมไหม
เนี่ยข้างๆไอ้ข้างล่างอะมองไม่ค่อยเห็นหรอกไอ้ข้างบนเนี่ย
เออ ไอชั้น เนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูค่ะ
ข้างบนเนี่ยจะเห็นแล้ว
ไอชั้นเสมอกันเนี่ย มีโอกาสสูงทีเดียวแล้วแบบถ้าลืมตัวเนี่ย บางทีเราลืมไง
ใช่นี่ก็ลืม
เราใช้ชีวิตแบบว่า เออ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหม
ใช่ครับว่าแหมอยู่คนเดียวก็ไม่รู้ว่า
เออ เออก็ ก็เดินเดินมาเนาะ
ลืม
เอ เอาแหละก็ต้องมี เห็นกันบ้างแหละ
อืม
อืม ก็วัดดวงไป โอเค พูดคุยกันเยอะแล้ว เดี๋ยวตอนต้องต้องกินข้าวแล้ว
ครับ
คาดหวังอะไรไว้บ้างกับการมาใช้ชีวิตที่เบลเยียม มาเล่นฟุตบอลในระดับอีกพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
อยากให้เราก้าวไปอยู่ตรงจุดไหนคะ
คือมันก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอะอยากจะ
ค่ะ
คือคือมันมีโอกาสมาแล้วมัน คือโอเคแหละมันมันไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกแต่ว่า อ่า คือมันก็ต้องเจออุปสรรคอะมันแต่ว่าเราเราจะเราจะหาทางเราจะรับมือกับมันยังไงเท่านั้นเองครับผมซึ่งซึ่งบางช่วงมันก็อาจจะมีดีบ้างบางช่วงมันก็อาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ ฟุตบอลเลยเนาะ
มันก็เป็นธรรมดาที่เราที่เราก็ต้องก็ต้องรับกับมันให้ได้อะแล้วก็
มันเป็นจังหวะ ค่ะ
คือมันก็ต้องผ่านไปให้ได้มันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับผม่ใช่คือวันนี้ผมลงพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ลงก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแบบกำลังใจจากตัวเราอะจากคนรอบข้างที่แบบว่าเอ้ยเออจะทำยังไงจะหาวิธีคิดยังไงให้เรามีกำลังใจในการในการที่จะต่อสู้กับตรงนี้ต่ออะไรเงี้ยใช่ครับผม
ใช ใช่ ค่ะ สุดท้ายก็ยังมีแฟนบอลชาวไทย
ครับ
ติดตามทุกสัปดาห์ติดตามข่าวทุกวันเลย
ครับ อืม
ฝากถึงคนที่ให้กำลังใจ support เราทุกๆวันหน่อย
ก็อย่างที่ผมบอกมาตลอดแหละว่า
ค่ะ
ว่าขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆที่ที่เหมือนคอยส่งกำลังใจมาให้อะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกทาง เฟซบุ๊กทาง Instagram หรือว่าหรือว่าเวลาคุยกับผมก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ เพราะว่า เวลาผมเห็นนะเห็นทุกเห็นทุกอันแหละที่ที่
ค่ะ แฟนๆเข้าไป
ที่แฟนๆส่งมาใช่ใช่ครับผมแล้วก็
ค่ะ
คือก็ขอบคุณก็เป็นก็เป็นกำลังใจที่ที่ดีแหละที่โอเค อย่างน้อยเราก็มีมีคนคอยให้กำลังใจเราอยู่ถึงแม้ว่ามันอาจจะโอเคไกลสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าผมก็รับรู้ได้ครับผมซึ่ง
ใช่
อ่าจากแฟนบอลจากครอบครัวด้วยที่สิ่งสำคัญที่ทำให้แบบว่าโอเคแหละเราก็ต้องพยายามต่อสู้เรารู้ว่าโอเคเราไม่ได้มานี่เพื่อเพื่อตัวเราคนเดียวอะเราเราก็โอเค
ใช่ แบก
ใช่มีทั้ง
ความหวัง
ใช่มีทั้ง
ความหวังดี
ใช่ใช่ครับผมใช่เราก็ต้องพยายามพยายามต่อสู้กันไปใช่ครับ
เยอะเลย โอเคมันเพิ่งเริ่มต้นนะสู้ๆกันต่อไปค่ะแฟนๆก็เป็นกำลังใจให้น้องตอง
ใช่ใช่ ครับ ครับผม
ทุกวันโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้องตอง
ครับขอบคุณครับ
ทานข้าวก่อนละกัน
ได้ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ